ข้ากลัวว่า ลูกของข้า จะฆ่ากันเองนะสิ
ถ้าอย่างนั้น พระองค์จะต้องเสด็จไปโกสุมพิสัย แล้วปกป้องพระปิ่นสินชัย ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพ่อ
แคมณี
อย่าให้พระปิ่นสินชัย ต้องตกอยู่ในมือของมารนะเพคะ
ข้าไม่อยากรออีกแล้ว เจ้าพี่ของข้ายังฆ่านางแก้วหน้าม้าไม่ได้ ข้าจะฆ่านางแก้วหน้าม้าด้วยมือของข้าเอง
แล้วจะรีรออยู่ทำไมล่ะเพคะ ในเมื่อหาเจ้ามานพวัชราไม่พบแล้ว ก็อย่ายอมให้ใครเหลืออยู่ในมิถิลาเลยเพคะ
องค์เหนือหัวเท้ากระลาด ชื่อว่าไม่ตาย ยังเอาชนะนางแก้วหน้าม้ากับของวิเศษมันไม่ได้ แล้วอย่างเจ้าล่ะ เป็นอยู่อย่างเดียว
กิน กินพอกินคน
แล้วเจ้าชนะนางแก้วหน้าม้าได้ยังไง
กายฆาต
ข้าเอง ก็ต้องการฆ่านางแก้วหน้าม้าไม่ต่างไปจากเจ้า
แต่แค้นของข้ากับแค้นของนางเป็นแค้นที่ข้าต้องแก้
ข้าก็ต้องการแก้แค้นนางแก้วหน้าม้าเหมือนกัน
ชะ น้ำหน้าอย่างเจ้าจะเอาอะไรไปสู้กับนางแก้วหน้าม้าของวิเศษของนางได้ ข้าเห็นเจ้าพ่ายกลับมา ไม่ต่างอะไรกับยักษ์แพ้ผู้หญิง ไป
เพคะ
นางยักษ์การกินี น้อยบังอาจดูถูกข้าว่าข้าแพ้ผู้หญิง ข้ารู้แล้ว ว่าเจ้าชนะนางแก้วนามาได้ยังไง
ยังไงพระเจ้าค่ะ
ข้าจะบ่มกายในบ่อน้ำเพชรของท้าวกระลาด อาวุธอันใด ก็แตะต้องผิวกายของข้าไม่ได้ ข้าจะต้องเอาชนะนางแก้วหน้ามาให้ได้ ข้าจะลงชุบกายในบ่อน้ำเพชรของท้าวกระลาด ข้าจะเป็นผู้ที่ฆ่าไม่ตายเฉกเช่นท้าวกระลาด
เพื่อรับพระบิดาชัยในฐานะพระบิดา หม่อมฉันเองด้วย หม่อมฉันจะไปหัวใจของพ่อ ลูกเสียใจที่ทำพระปิ่นจิตใจเจ็บพระเจ้าค่ะ
เพคะเจ้าพี่ ยังไงก็เป็นพ่อลูกกัน จะพูดไม่รู้เรื่อง มันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะเลี้ยงเด็ก ยังไง ข้าก็อยากให้พระปิ่นทองกับพระปิ่นสินชัยรักแพงกัน ระวังด้วยนะเพคะ หม่อมฉันกับลูก จะรอรับพระปิ่นสินชัยอยู่ที่นี่ พี่แก้วคิดหรือว่าพระปิ่นสินชัยกับพระปิ่นทองจะพูดกันรู้เรื่อง ปิ่นทองไม่ได้ถูกเลี้ยงมาอย่างพระปิ่นแก้ว และสมาลีเป็นเด็กที่ไม่เกลียดพ่อเด็ก ยังไง พระปิ่นทองกับพระปิ่นสินชัยก็เป็นพ่อลูกกัน ข้าขอเชื่อ พระปิ่นทองเสด็จไปถึงโกสุมพิสัย
แต่นี่จะจันตายใจ เวลามันไป ตาเราถ่ายคลิปหน้าไปเลยนะ คะ ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย